จัดว่าเด็ด แรงทุกตอนอเดือดทุกซีนสำหรับละครดราม่าร้อนแรงชิงไหวชิงพริบ สงครามเงิน ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดย CHANGE 2561 ที่บอกเลยว่าบททุกคำพูดทุกวลี เด็ดดวงสะเทือนอารมณ์ทุก EP เดินทางมาถึงกลางเรื่อง EP ที่ 12 เรตติ้งแรงฉ่ำบุญ ฟาดเรตติ้งทะลุเพดานเข้าสู่ตัวเลขสถิติที่สวยงามจากการจัดอันดับของนิวเซ่นวัดจากสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขเรตติ้งอยู่ที่กลุ่มผู้ชม female 35 บวก urban 2 เศษ 551 ส่วน 35 บวก urban 2.318 และกลุ่มผู้ชมอายุ 15 บวกทั่วประเทศ 1.108 ถือเป็นการก้าวสู่ตัวเลขที่ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวกับละครฟอร์มดีที่ขนทีมนักแสดงมากฝีมือมาฟาดฝีปากปล่อยของกันแบบไม่มีใครยอมใคร รวมถึงเอกลักษณ์สไตล์ละครอมรินทร์ทีวี ยึดทุกกระแสความฮอตทุกแพลตฟอร์ม ยิ่งบนโลกออนไลน์เป็นที่พูดถึงทั้งมีมและไวรัลเต็มโซเชียลทุกสัปดาห์